สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพื่อไทยจี้บิ๊กตู่ เร่งรองรับรถไฟความเร็วสูง จีน-ลาว ก่อนตกขบวน เสียโอกาสพัฒนาประเทศ นายกฤษฎา ตันเทอดทิตย์ สส.หนองคาย อดีตรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และคณะทำงานเศรษฐกิจเพื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า เศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวแล้ว แต่เศรษฐกิจไทยยังคงย่ำแย่ ปีนี้ไทยจะขยายตัวได้เพียง 1% ซึ่งต่ำมาก หลังจากปีที่แล้วเศรษฐกิจไทยทรุดหนักถึง -6.1% ดังนั้นไทยจะต้องหาทุกวิถีทางในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยนับถอยหลังไปอีกไม่ถึง 2 อาทิตย์ข้างหน้า ในวันที่ 2 ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันชาติของประเทศลาว รถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีน ก็จะเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ โอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาลกำลังเข้ามาในประเทศเพื่อนบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่ง การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว รวมไปถึงการพัฒนาในทุกๆด้าน อาทิด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม เทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่จะมาพร้อมกับรถไฟความเร็วสูงโครงการนี้ ในอดีตประเทศลาวอาจถูกมองว่าเป็นประเทศที่ประชากรน้อย รายได้ต่ำ การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมและด้านเกษตรกรรมอาจจะไม่เหมาะ แต่ในปัจจุบันเนื่องจากนวัตกรรมด้านเกษตรและอุตสาหกรรม รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ได้ถูกพัฒนาไปอย่างมาก ประกอบกับการที่ค่าแรงของประเทศลาวก็สูงขึ้นตามการพัฒนาประเทศ จึงทำให้ปัจจุบันทั้งด้านอุตสาหกรรมและเกษตร แรงงานถูกทดแทนด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยี ซึ่งมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้คนทำงาน ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้น และบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งจะทำให้ลาวมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอน คำถามที่สำคัญที่อยากฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แล้วประเทศไทยของเราจะตกรถขบวนนี้หรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างมาก ที่ทุกวันนี้ประเทศไทย ไม่เพียงไม่ดึงดูดนักลงทุน แต่หากนักลงทุนไทยเองกลับไหลออกไปลงทุนที่ต่างประเทศ เพราะรอไม่ไหวจริงๆกับการพัฒนาที่ล่าช้า และไม่ตรงทิศทางโลก เพราะความไม่เข้าใจเศรษฐกิจของรัฐบาลในปัจจุบัน ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไทยจะต้องเสียหายและถอยหลังไปอีกนานแค่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ